สวัสดีค่ะทุกคน พามาชมวิวนะคะ จุดชมวิวอยู่ที่วัดถ้ำเขาปูนค่ะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ก็ประมาณ แปดเก้า โมงนะคะ ยังเช้าอยู่เลย เราก็จะเห็นบรรยากาศที่เขาลากแพค่ะ ปกติเราเคยลงแพนะคะ ก็จะเห็นแต่บรรยากาศข้างล่างเนี่ยเพิ่งได้เห็นนะคะ ที่เราจะมองจากบนภูเขาลงไปด้านล่างค่ะ ลากกันแบบนี้เลยนะคะ วัดถ้ำเขาปูนอยู่ที่ตำบลหนองหญ้าค่ะ อำเภอเมืองกาญจนบุรีค่ะ ไหนๆก็เข้าเมืองกาญแล้วนะคะ ก็ไม่ยากเลยที่จะมาที่นี่ มีอยู่สองอย่างที่น่าสนใจนะคะ ก็คือจุดชมวิวตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินชมถ้ำไทรย้อยที่อยู่บริเวณปากทางเข้าค่ะ หรือถ้าเราหิวก็จะแวะทานอาหารที่นี่ก็มีร้านอาหารอยู่หลายร้านนะคะ นั่งทานอาหารแล้วก็ชมวิวไหว้พระที่นี่ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะทุกคน สำหรับถ้ำก็มีบรรยากาศมาให้นิดหน่อย ตรงนี้เป็นโถงที่เป็นทางออกแล้วค่ะ ถ้ำของที่นี่ก็คือสุดเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าเราลงถ้ำแล้วก็เดินลอดไปเรื่อยๆ จะมีทางออกอีกแห่งหนึ่งนะคะ ระยะทางประมาณ สองร้อย เมตร ก็ถ้าใครมีสุขภาพดี สุขภาพแข็งแรงไม่กลัวความมืด ไม่กลัวที่คับแคบ ก็ต้องลองเดินดูนะคะ ตรงนี้เป็นทางออกก็คือใกล้ฝั่งทางออกแล้วค่ะ บริเวณทางออกนั้นนะคะ ก็จะมีรูปภาพที่แสดงให้เห็นประวัติในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะทุกคน ก็นอกจากได้ชมถ้ำแล้วนะคะ เราก็ยังจะรู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับสงครามโลกด้วยจ้า ก็ฝากที่แห่งนี้ไว้เป็นอีกที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวควรที่จะมานะคะ